ตอบคำถามของน้องๆนะครับ เครื่องยนต์พลังงานนิวเคลียร์ทำงานยังไง ยกตัวอย่างเรือดำน้ำสหรัฐอเมริกาชั้นเวอร์จิเนีย ด้านท้ายจะมีส่วนขับเคลื่อนและเป็นเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ ในเตาจะแบ่งเป็น 3 ส่วน ใช้ยูเรเนียม 2 ชนิด รหัส 235 กับ 238 มีตัวควบคุมเป็นแท่งสีเขียวอยู่ด้านบน ส่วนที่ 2 เป็นน้ำล้อมรอบ มี control rod หรือแท่งสีเขียวเป็นการควบคุมการเกิดปฏิกิริยา และตรงกลางเตาจะมียูเรเนียมเป็นแท่งอยู่ข้างใน การทำงานของชุดขับเคลื่อนแบ่งเป็น 8 ขั้นตอน หลังจากเกิดปฏิกิริยาลูกโซ่ หรือ chain reaction เกิดอุณหภูมิในน้ำ 320 องศา ไอน้ำและแรงดันวิ่งเข้าตามท่อ เข้ามาที่วาล์วควบคุมแรงดัน ส่งต่อเข้ากับเครื่องกำเนิดไอน้ำหรือหม้อแรงดัน ต่อเข้าชุดใบพัดเทอร์โบ 2 ชุด ชุดแรกไปผลิตกระแสไฟฟ้า และอีกชุดเป็นระบบขับเคลื่อน ส่งต่อเข้าไปยังชุดเกียร์เพื่อทดรอบให้ช้าลง และหมุนแกนเตา ระหว่างแกนจะมีชุดคลัตช์และชุดมอเตอร์ใช้ผลิตเครื่องกำเนิดไฟฟ้า หรือที่เราเรียกว่า shaft gen สุดท้ายเพลาส่งต่อไปที่ใบพัดหรือใบจักรเพื่อขับเคลื่อนตัวเรือสำหรับเรือดำน้ำคลาสนี้สหรัฐอเมริกาเคลมไว้ที่ความเร็วสูงสุดใต้น้ำ 25 นอต ส่วนไอน้ำจะวนกลับเข้าหม้อแรงดันครบลูปการทำงาน สรุปเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์เป็นการต้มน้ำให้เดือด ผลิตไอน้ำไปหมุนใบพัด จากนั้นใบพัดส่งกำลังไปที่เพลาต่อไปยังใบจักรทำให้เรือเคลื่อนที่ เตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์รุ่นนี้ใช้ได้ 20 ปี ผลิตพลังงานได้ไม่จำกัดและไม่ต้องเติมน้ำมัน ส่วนเรือดำน้ำของไทย ถ้าได้มาแล้วจะรีวิวระบบการทำงานของเครื่องยนต์ให้ฟังนะครับ ไม่รู้ป่านนี้ดีลกันไปถึงไหนได้มาแล้วหรือยัง